นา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 คนคนคน
หนึ่งเดือนนะครับหลังจากวันรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ผู้สมัครคนอื่นๆก็อาจจะใจจดใจจ่อแล้วก็ทุ่มเวลาแทบจะทั้งหมดหมดไปกับการหาเสียงไม่ต้องภาวะพะวงเกี่ยวกับเรื่องเงินทุนสนับสนุนนะครับเพราะว่ามีพรรคการเมืองคอยหนุนหลังอยู่ แต่สำหรับผู้สมัครอิสระอย่างลีน่าจังดูเหมือนว่าตลอดหนึ่งเดือนเธอจะต้องทำทั้งสองบทบาทคือทั้งบทบาทของว่าที่ผู้สมัครแล้วก็บทบาทของนักธุรกิจขายเครื่องสำอางและเสื้อผ้าอยู่ย่านประตูน้ำก่อนจะเขารู้จักเป็นลีน่าจังอะตอนนั้นทำอะไรมาก่อน
อายุประมาณสิบเก้าเนี่ยเคยขายก๋วยเตี๋ยวข้างถนน อยู่ที่จันทบุรี
อืม
มีเงินหลายล้านก็เลยไปตั้งเอ่อเอ่อไปร่วมกับเพื่อนๆที่เป็นผู้สื่อข่าวอะทำหนังสือพิมพ์เสียงเมืองจันทร์ทำอยู่มาประมาณสี่ปีขาดทุนไปหลายล้านเหมือนกันนะคะในที่สุดต้องเลิกจากนั้นมีเงินอยู่ล้านหนึ่งก็เลยเดินทางมากรุงเทพทิ้งลูกจ้างพี่เลี้ยงเขาเลี้ยงไว้มาทำธุรกิจส่งออกเนี่ยก็มาแรกๆล้านหนึ่งก็หมดตัวค่ะเหลือสี่ร้อยเช็คเช็คจะเด้งจะติดคุกอีกแต่ในที่สุดเนี่ยก็ไปขายบ้านขายที่ดิน
อืม อืม อืม
นะคะได้มาก็มาลงทุนหมดก็ปรากฏว่าฟลุกขึ้นมามีต่างประเทศมาสั่งออเดอร์ทีเป็นล้านแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มโชคดีเพราะว่าลีน่าก็จะดีไซน์ทำเสื้อผ้ายีนปักเลื่อมอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะคือเป็นคนที่ชอบคิดแปลกคิดใหม่
อืม อืม ครับ
ทำอะไรมักจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะก็ทำเสื้อยีนปักเลื่อมตอกหมุดอะไรปรากฏว่าขายดีมากอีกทั่วโลกสั่งจากเราเดือนหนึ่งสองร้อยล้านอ่ะ
อืม โอ้สองร้อยล้านเลยเหรอ
คือชนิดชนิดที่ว่าลูกค้าเนี่ย
ครับ
ลูกค้าเนี่ยจะต้องมานั่งเฝ้าลีน่าเปิดร้านขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องมานั่งเฝ้าละ
พอมาทำธุรกิจได้ระดับหนึ่งแล้วนะมีร้านรวงเยอะแยะอะไรเนี่ยอะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนล่ะที่ทำให้ คนข้างนอกเนี่ยเขาเริ่มรู้จักลีน่าจังมากขึ้น
ก็คือเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยลีน่าเองเนี่ยเห็น ประชาชนเรียกร้องให้รัฐบาลรับร่างรัฐธรรมนูญแต่รัฐบาลไม่ยอมรับลีน่าก็เลยออกไปเคลื่อนไหว
อะไรมันเป็นจุดสนใจที่ทำให้เรามาสนใจการเมืองล่ะเพราะจริงๆจะว่าไปแล้วเราก็คือคนค้าขายบอกเป็นแม่ค้าคนหนึ่งก็ได้นะ
ค่ะ มันไม่ได้รับความเป็นธรรมไงฮะไม่ได้รับความเป็นธรรมสู้คดีแพ้เขาที่ประตูน้ำถูกมาเฟียกลั่นแกล้งทุกวันรีดไถเงิน
เออ พี่ลีน่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่ลีน่าโดนอะไรถึงติดคุกเลยใช่ไหม
ก็คืออย่างนี้เขาไปแจ้งความเท็จบ้านอยู่ติดกันเขาก็กล่าวหาว่ามีคนบุกรุกชายสี่คนบุกรุกเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาในบ้านเขาเป็นเป็นคนที่ลีน่าจ้างวานมา เราก็ปฏิเสธปฏิเสธหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งเขาก็ให้คนมาเจรจาบอกว่าให้เราเนี่ยไปจ่ายเงินให้เขาหมื่นห้าแล้วกราบเท้าขอขมาเขาแล้วเขาจะถอนแจ้งความ
อืม อืม
ลีน่าบอกไม่ให้ฉันไม่ได้ทำผิดฉันไม่ได้จ้างมันมาทำไมจะต้องไปให้เงินคุณตั้งหมื่นห้าในที่สุดก็อัยการสั่งฟ้อง
อืมอืม
แล้วก็สู้คดีเขาก็เอาลูกจ้างเขาในร้านน่ะในบ้านเขาไปเป็นพยาน
อืม
แล้วศาลก็เชื่อในคำพยาน
ครับ
ตรงนั้นซึ่งทำให้เราแพ้คดี
ตัดสิน
ก็ศาลชั้นต้นตัดสินลงโทษจำคุกหนึ่งปี
ครับ
ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องศาลฎีกายืน แต่ว่าพอดีโชคดีมีพระราชพระราชพระราชทานอภัยโทษคนที่เคยกระทำความผิดเนี่ยถือว่าไม่เคยกระทำความผิดที่มีโทษที่ไม่เกินสองสามปีก็เลยตอนนั้นเข้าไปมอบตัว
อืม อืม พี่ลีน่าติดไหม
ก็เข้าไปมอบตัวต้องไปอยู่ประมาณเจ็ดวันไปเห็นคนที่อยู่ในนั้นที่เป็นแพะรับบาปคุณลีน่าคุณออกไปแล้วคุณต้องต่อสู้อิสรภาพให้พวกเรานะพวกเราเป็นแพะรับบาปถูกยัดเยียดข้อหาออกมาก็เลยออกมาเรียกร้องรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
แล้วก็ไล่รัฐบาล
การมาสนใจมาเล่นการเมืองเพราะส่วนหนึ่งเราเห็นด้วยหรือเปล่าว่าตัวเราไม่ได้รับความยุติธรรมเราเลยคิดว่า
แน่นอนเพราะว่าลีน่าคิดว่าถ้าฉันออกมาเนี่ยฉันจะต้องเปลี่ยนจากลีน่าจังที่เป็นนักธุรกิจที่เห็นแต่เงินอย่างเดียวเนี่ยออกมาทำงานเพื่อสังคมเสียสละเพื่อสังคมและฉันจะต้องเป็นนักการเมืองให้ได้
อืม แต่ภาพตามความเชื่อเดิมๆคนที่มาเล่นการเมืองคนออกไปเรียกร้องเขาต้องดูน่าเชื่อถือนะแล้วพี่ลีน่าแต่งตัวอย่างนั้นไปแล้วใครจะเชื่อ
ใช่ ตอนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวฉันจะต้องเซ็กซี่ที่สุดฉันจะต้องทำตัวให้แปลกที่สุดเพราะว่าที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวนะมันมีแต่ภาพการฆ่ากันตายอย่างพฤษภาธมิฬบอกอะไรเคลื่อนไหวคุณเคลื่อนให้มันสนุกเคลื่อนให้ประชาชนเขาไม่เครียดเพราะนั้นลีน่าก็ออกไปออกไปมันก็ทำให้ประชาชนสนุกสนานกันทั้งวันก็ออกไปยืนด่ารัฐบาล
อืม อืม เออ ครับ ครับ
ปรากฏว่าประสบความสำเร็จขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับทีวีทุกช่องเอาออกหมดเพราะมันไม่เคยปรากฏผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่และแต่งทำผมแปลกๆแล้วมายืนด่าแป๊บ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 
อืม ถ้าบอกว่าตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆ จากนั้นมามันก็ไล่มาถึงสมัครผู้ว่าก
ค่ะ
ทม
ค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นคำถามที่ ก็น่าคิดเหมือนกันและคำถามหลักของเราก็คือชุมชนภาครัฐในชุมชน
ไม่ไม่ใช่ผมกำลังพูดอยู่ เออ ก็กำลังใช้พูดไม่ได้เรื่องเลย เรื่องดีทั้งนั้นที่ผ่านผ่านมาจัดอันดับอะไรอะไรไอ้ตัวเก่งอันนี้ตัวไม้ประดับอันนี้ตัวประกอบ
พวกท่านจะต้องพากันผลักดันนโยบายของใครก็ตามที่ได้เป็นผู้ว่าให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดเพราะเป็นผลประโยชน์ของพวกท่าน
ขาพี่น่าเป็นไรครับ
คือเดินหาเสียงมากไปหน่อยแล้วก็ข้อเข่าอักเสบและเส้นเอ็นมันพลิกนะคะก็รีบเข้าโรงพยาบาลวิชัยยุทธไปฉีดยาแล้วก็พันแผลตรงนี้แล้วก็กินยาแก้อักเสบ
จันจามาจ้าเบอร์หก ลีนามาจ้าจันจามาจ้าจันจามาจ้าเบอร์หกลีนามาจ้าจันจามาจ้าจันจามาจ้าเบอร์หก
นั่งนั่งมากๆเนี่ยมันก็รู้สึกปวดเอวตรงนี้ด้วยนะ
กลัวเจ็บไหมคะ
กลัวสอบตกมากกว่าค่ะไม่กลัวเจ็บค่ะ <laughs> เพราะว่ากลัวได้สองร้อยคะแนนแล้วต้องตายไปจากประเทศไทยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดค่ะ เอาขึ้นรถเร็วๆโทรโกงอ่ะขึ้นรถเดี๋ยวฝนตกเปียก
อีกเพียงสี่วันก็จะถึงวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร วันที่ลีน่าจังตั้งตารอคอย เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเธอจะได้รับคะแนนเสียงสักกี่คะแนน และจะมีคนสักกี่คนที่มองว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวตลกบนเวทีการเมือง แต่ละเส้นทางสายความฝันที่เธอลงทุนลงแรงมาตลอดหลายเดือน ก็ต้องสะดุดลง
ต่อไปด้วยค่ะ
คุณลีน่าจังมีอะไรจะกราบเรียนชี้แจงท่านประธานท่านคณะกรรมการก็ จะไปชี้แจงในโอกาสนี้
ดิฉันนี่แหละค่ะลีน่าจังผู้หญิงเมื่อเจ็ดปีก่อนที่ไปออกไปเรียกร้องให้รัฐบาลชวลิตรับร่างรัฐธรรมนูญให้มีองค์กรอิสระพวกท่านถึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้ลีน่าไม่มีเวทีไม่มีให้ใครมานั่งดู เราเพียงแต่บรรทุกทีมงานซึ่งเขาอาสาเข้ามาไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพ ไม่ได้จ้างมา มันผิดกฎหมายตรงไหน เราเดินทางด้วยรถปิกอัพเพื่อจะไปในชุมชนหรือพื้นที่ที่เราจะไปแจกแผ่นพับเสนอนโยบาย ทำไมท่านถึงตีความว่าดิฉันผิดพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสิบห้า
ผลที่ทำให้การวินิจฉัยเร็ว ไม่ได้มีเจตนาจะไปกลั่นไปแกล้งแล้วกรณีที่คุณลีน่าโดน ถูกคำสั่งเนี่ย ขอให้เข้าใจด้วยว่าเป็นกรณีรื่นเริง เป็นการจัดการรื่นเริงไม่ใช่มหรสพ
คณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัยชี้ขาด โดยมติเสียงเอกฉันท์ว่าท่าน ได้กระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติและก็เพิกถอนสิทธิของท่าน
ท่านรู้ไหมว่าการที่ฉัน มีประกาศสิทธิ์กับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ด้วยกว่าเจตนารมณ์ที่แน่วแน่และมุ่งมั่นที่ทำงานการเมือง แต่ท่านพิพากษาดิฉันให้ตายทั้งเป็น
คนที่เราเชียร์อยู่ๆได้รับใบแดงนาทีสุดท้าย
อืมเสียใจอย่างแรง เราเชียร์เต็มที่นะ ช่วยเต็มที่ ช่วยทุกอย่างเลย
ใบแดงเป็นคนแรกเลยจากกกตโดนชื่อ
อืมช็อกเหมือนกันนะ อืม ที่จริงเราก็เตรียม เตรียมตัวที่จะเอาข้าวของเนี่ย เนี่ยหิ้วกันเตรียมที่จะไปแจก แจกตลอดไม่หยุดเลย เราไม่คิดว่าจะโดนเร็วขนาดนี้นะครับ
ไปไหนคะเนี่ย
กลับบ้านครับ
เก็บของกลับ
ครับ ไม่ต้องหาเสียงแล้วครับ เก็บของกลับบ้าน
พี่ลีน่าถามจริงๆว่าตอนนี้เสียดายกับเสียใจอะไรมากกว่ากัน
เสียใจมากที่สุด ที่ผ่านมาสามเดือนนี้ธุรกิจไม่ได้ทำก็เสียหายเป็นสิบล้านแล้ว เพราะว่าต้องปิดร้านหมดเลย
อืม ครับ
เพราะไม่ไม่มีเวลาไปบริหาร
อืม
แล้วก็ใช้เงินเยอะมากในการ จ้าง รถ ซื้อเครื่องเสียง ทำป้าย
อืม นี่เครื่องเสียงนี่เพิ่งซื้อป่ะผมเห็นยังใหม่ๆอยู่เลย
เพิ่งซื้อได้สองวัน
แล้วป้ายเนี่ยครับได้ออกไปโชว์บ้างหรือยัง
ไปโชว์แล้ว
อ่า
โชว์ได้แค่สองวัน
ข้าวของต่างๆนานาที่เราลงทุน ควักสตางค์ไปตั้งแต่เริ่มต้นช่วงนี้จะทำยังไงครับเนี่ย
เก็บไว้เป็นอนุสาวรีย์
อืม ประเมินดูเนี่ยคุ้มไหมพี่
ถามมานะวันนี้คุ้มมากเลย
อืม
ทำให้ได้กำไรชีวิตสิ่งที่เราไม่เคยทำเราได้เรียนรู้ชีวิตได้รู้รสชาติได้ไปแสดงวิสัยทัศน์บนเวที
ครับ
สื่อตีภาพข่าวลีน่าไปทุกช่อง
อืม
หนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับ ถ้าลีน่าไม่ได้ลงสมัคร ผู้ว่าครั้งนี้ จะมีสื่อเอาลีน่าไปลง ณวันนี้เนี่ยไปไหนมีแต่เขาเรียกท่านผู้ว่า
อืม
แล้วก็มีแต่คนมาให้กำลังใจ สิ่งนี้ถือว่าลีน่าประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตแล้ว
อืม
จากลูกคนขายน้ำตาลสดแล้วมีโอกาสขึ้นมาวันนี้
ไอ้ความดังกันนี่คนรู้จักทำไมมันจำเป็นสำหรับพี่ลีน่า
เมื่อก่อนลีน่ายากจนมากนะคะ แล้วก็โตจากเศษอาหารที่เขาให้เรากิน
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยพอเรามีโอกาสปุ๊บเนี่ย เราก็มาทำธุรกิจประสบความสำเร็จมีเงินเป็นร้อยล้าน
ครับ
พอมันมีเงินเป็นร้อยล้านมันก็อยากจะมีชื่อเสียง
มองว่ามันเป็นนิสัยของปุถุชนธรรมดาทั่วๆไปอืม
ใช่ค่ะลีน่าก็ไม่ได้แตกต่างจากตรงนั้นก็อยากจะทำงานเพื่อสังคม
ครับ อืม
อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีอำนาจ
อืม
ก็เข้าเข้ามาสู่การเป็นนักการเมือง
ครับ
การจะเป็นนักการเมืองถึงจะมีอำนาจ
ในเมื่อพี่ลีน่าก็ประสบความสำเร็จซะเยอะแยะดูแลครอบครัวก็ได้การยอมยอมรับจากครอบครัวอย่างเดียวไม่พอ
ไม่พอ เพราะว่าสิ่งของสิ่ง ต้องกลับเรียนว่าลีน่าเป็นแม่ม่ายหย่ามาสิบปี แล้วสิ่งที่เรามีความสุขก็คือทำงานเพื่อสังคม
อืม
การได้ออกไปแนะนำประชาชนทางด้านกฎหมาย การได้ไปจัดรายการวิทยุเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน หรือการได้ไปช่วยเหลือสังคมบ้างบางส่วน
อืม
มันมีความสุขมาก
มันมากกว่า
มันไม่ลีน่าไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเนี่ย ผู้หญิงธรรมดาก็มีสามีที่ดี มีลูกที่น่ารักกับครอบครัวเขาแล้วก็ไปช้อปปิ้งไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
ครับ
แต่ลีน่าไม่มีบ้านหลังใหญ่โตหลังนี้แหละค่ะ หกชั้นนอนอยู่คนเดียว
อืม
ลีน่าไม่เคยมีครอบครัวอบอุ่นไง สามีมีเมียน้อยต้องอยู่ด้วยกันห้าปีก็มีเมียน้อยค่ะ
อืม
ไม่เคยอบอุ่นนี่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราเจ็บปวดมาต้องตลอดชีวิต
อืม
แล้วทีนี้ความที่เราอาจจะแบบอยากจะทำอะไรเพื่อทดแทนให้เราไม่เหงาไง ก็ไปจัดรายการวิทยุไปเรียนกฎหมาย
อืม
มันทำให้ลีน่าไม่มีเวลาว่างในชีวิตเลย ตั้งมูลนิธิอย่างนี้
อืม อย่างการลงการลงสมัครผู้ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราไม่เหงา
ฝึกให้ ไม่เหงาไงฮะไม่งั้นมันเหงาว่านอนอยู่คนเดียวว่ะถ้าหกล้มก็ตายก็ตายอยู่ในเงียบเงียบไม่มีใครรู้
อืม ครับ